มารับเค้กนะครับ เข้าด้านไหนวะอ๋อ ของก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะสั่งเซตนี้ กลับไปอีกสักเซตหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งปอนด์ โอ้บรรยากาศคริสต์มาสครับ
With a little help from the farmers, this machine will finish planting the crops.
ให้แม่ตัด
ตัดเค้กตัดเค้ก
นะ
อุ้ย
ก็ได้
แหมมันลงทุนนะ
ก็โหทั้งกล่องทั้งเทียนทั้งการ์ด อยู่ในแพ็กเกจห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
Minutes, this automatic
ถุงกระดาษกล่องเกิ่ง
machine
มีดเทียนวันเกิดการ์ดวันเกิดโอ้
weeds a few seconds
มีดตัดเค้ก โบเบอร์อีกดูสิ
This tractor is paired with a specialized agricultural device that generates electric sparks
เขาใส่ใจ
นี่มัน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 นี่
<laughs>
สวย
This modern agricultural technology
มา เดี๋ยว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 
efficiency.
ตกลงเหลือเหลือเค้กอยู่แค่นี้
ทำไมอะจ๊ะ ก็ปอนเดียว
เหรอ
แม่จะกินอะไรเยอะแยะ เอ๊ะ
เดี๋ยวกุหลาบขาว
นี่ อืม แม่เขาแม่แค่นี้แม่ก็กินหมดไหมอะ
เขาขายอะไรกันเนี่ย
Wherever it goes.
แม่มันเป็นมะม่วงนะ เขาขายฝีมือเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าเหรอ
ห้าร้อยยี่สิบห้า
ห้าร้อย
เออ
โอ้โหนี่มันไม่ได้กำไรมาเลยแม่นะ กำไรกำไรสามร้อยเนี่ย
แม่อุปกรณ์แค่อุปกรณ์มันก็นั่นแล้วนะ เดี๋ยว
Gives us the vibe of creating
กินแล้วไม่อ้วนไงจ๊ะกินแล้วไม่รู้สึกผิด อึ๊บ อ่ะแม่ นี่
The machine's job is to flatten roads rather than
เออเขาซอยมะม่วงไว้เป็นซอยแค่นี้เล็ก
ถือดีๆถือดีๆสองมือเป็นไงบ้าง
อ้าวแม่ไม่มีฟันอ่ะ
Even the grip can't stand the weight line. This machine will take every last one off the farm.
ไม่ต้องมีฟันก็เคี้ยวได้มาเค้กเนี่ย ใช่เปล่าวะ
Sharp
เออ
แม่ไม่ใช่ยายแท้นี่
อ่ะ เม้นซิเม้นซิ
อืมอร่อย
เพราะใครใครก็บอกอร่อย อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย เค็มๆมันๆหวานๆเปรี้ยวๆ